วันนี้มีใครบางคนนั่งมองฟ้า ฟังเสียงนาฬิกามาหลายนาที โลก วันนี้มีใครบางคนนั่งมองฟ้า ฟังเสียงนาฬิกามาหลายนาที โลก
เพิ่นก็เอิ้นมาตั้งแต่กี้แต่ว่าได้ดึกดึกดำบรรพ์แต่พ่อแต่แม่เราเพิ่นว่าเอิ้นจั่งซี้แต่ก่อนเพิ่นก็เอิ้นซิ่นหมี่ธรรมดาจั่งซี้นะบัดมันมีทั้งขิดทั้งหมี่แล้วเพิ่นก็เลยเอิ้นหมี่ขิดแล้วว่าหมี่พระอาทิตย์ตะกอนี่ขิดต่างหากขิดต้องจั่งซั้นละบาดนี้มันก็แบบว่าลายงามกว่านั้นจั่งซี้นะอันนั้นมันเป็นหมอนขิดนี่มันก็ต่างหากเป็นผืนผ้าคลุมไหล่เอยแล้วก็ผ้าสามกษัตริย์เขาก็เอิ้นขิดคือกันขิดสลับหมี่อันนี้ก็เอิ้นซิ่นหมี่ลายครามผ้าสีตะกอแต่ก่อนมันก็เป็นซิ่นไหมไหมนี่มันแพง มันขายมันก็บ่พอสิได้แบบกำไรหมื่นๆจั่งซี้
วันนี้มีใครบางคนนั่งมองฟ้า ฟังเสียงนาฬิกามาหลายนาที โลกเย็นลง มองฟ้าหลากสี ชีวิตมีเรื่องที่ดีทุกวัน แดดส่องเป็นสายทัก ทายกันเหมือนเก่า ไล่ความเหงาไปพร้อมกับเงาจันทร์ โลกรอคอย รอยยิ้มกล่อมขวัญ ความฝันรอวันให้เราตามหา มองเห็นมุมใหม่เบิกบานดังดอกไม้ ไปที่แห่งไหนมีรอยยิ้มตามมา เริ่มมองเห็นสีสันขอบฟ้า โลกกลิ้งไปมาทั่วทางท้องฟ้า ต่างสี